แต่ก่อนเนี่ยมีบริษัทผลิตเซรามิกเยอะมาก ตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 ผมว่าเราต้องมีจุดขายที่ชัดเจน แล้วก็รู้ว่าเราจะขายให้ใคร คนเดี๋ยวนี้ช้อปปิ้งออนไลน์เยอะขึ้น การขายในอนาคตเนี่ยครับหนีไม่พ้นแน่นอนขายออนไลน์ ผมชื่ออวิรุธกัมปนาทสัญญากรนะครับ ชื่อเล่นชื่อนิน ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทเปรมประชาคอลเลกชันอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ เป็นบริษัทผลิตเซรามิก หน้าที่ผมคือเป็นผู้จัดการโรงงาน ดูแลเรื่องการผลิตเป็นส่วนใหญ่ครับผม ของของเราเป็น handmade ทั้งหมดเลย ต้องใช้เวลามากต่อชิ้นในการทำออกมา ยิ่งใช้เวลานานนะครับ ราคาของเราก็จะยิ่งสูงขึ้น ในการทำงานผมก็ค่อนข้างเป็นคนใจร้อน แต่หนังสือเล่มนี้ The Art of Happiness ครับ A Handbook for Living อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับข้อคิดหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับการใช้ชีวิตครับก็ทำให้ผมใจเย็นลง แล้วก็พยายามแก้ปัญหาให้ตรงจุดโดยไม่เอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องครับ แต่ก่อนเนี่ยมีบริษัทผลิตเซรามิกเยอะมาก ตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 ส่วนใหญ่ที่หายกันไปเนี่ยเพราะว่าตามเรื่องเทรนด์ไม่ค่อยทันครับ เราจะต้องตามเทรนด์ให้ได้ว่าสีของปีหน้าจะเป็นยังไง หรือว่าดีไซน์รูปแบบจะเป็นยังไง มันจะเป็นไปตามแฟชั่นเทรนด์ครับเซรามิก แถบอเมริกาเนี่ยเขาก็จะเป็นสี turquoise แต่ส่วนยุโรปเนี่ยจะเป็นสีแพนโทน เรารู้เรื่องเทรนด์ได้ไงก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยลูกค้าจะส่ง trend board มาให้เรา แล้วเราก็จะใช้ trend board เนี้ยควบคู่กับการดีไซน์แล้วว่าสำหรับซีซั่นหน้าเนี่ยสีแบบไหนทรงแบบไหนสำหรับผู้ที่ไม่มี trend board จากลูกค้านะครับสามารถไปตามหนังสือแฟชั่นเสื้อผ้าได้ครับ ตั้งแต่ผมทำงานที่นี่มาเนี่ยสิ่งที่กระทบผมมากที่สุดก็คือผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งทำให้ธุรกิจเราเนี่ยต้องชะลอตัวไปค่อนข้างเยอะ ที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือการขายออนไลน์เนี่ยครับเราเห็นแล้วว่าช่วงนี้การขายออนไลน์เนี่ยเป็นช่องทางหนึ่งที่มันจะสามารถพยุงเราไปได้ เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้ช้อปปิ้งออนไลน์เยอะขึ้นในอนาคตเนี่ยครับหนีไม่พ้นแน่นอนขายออนไลน์ สำหรับคนที่อยากจะตั้งตัวขายเซรามิกควรจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการผลิตเซรามิก ถ้าเรารู้ว่าเราเก่งแล้วเนี่ยเราก็สามารถเปิดเวิร์กช็อปเพราะว่าพวกเวิร์กช็อปเนี่ยก็กำลังได้ความสนใจอย่างมากกับชาวต่างชาติ เขาก็จะมาขอเป็นโฮมสเตย์แล้วก็เรียนทำเซรามิกไปด้วยเงี้ยครับแล้วก็หาอุปกรณ์ให้ครบหลักๆเลยก็คือเตาเผา ถ้าเราไม่มีเตาเผาเนี่ยจะไม่สามารถผลิตเซรามิกได้ครับเตาเผาจะมี 2 แบบมีแบบไฟฟ้ากับแบบใช้แก๊ส LPG ต้นทุนสำหรับเตาไฟฟ้านะครับตั้งแต่หลักหมื่นจนเป็นหลักล้านเลยครับแล้วแต่ขนาดถูกสุดน่าจะประมาณ 50,000 ครับผมตัวแป้นหมุนสำหรับในการปั้นรูปขึ้นมา อุปกรณ์ในการตัดแต่งดิน เรื่องเคลือบเรื่องดินของพวกนี้เราหาได้ในออนไลน์นะครับมีบริษัทไทยที่ supply อุปกรณ์สำหรับทำเซรามิกเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่ครับอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากเลยคือต้องหาซัพพลายเออร์ที่สามารถจะ supply วัตถุดิบที่เหมือนเดิมได้ในระยะยาว เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนวัตถุดิบนิดนึงเนี่ยมันจะกระทบกับทุกสิ่งเลยสำหรับเซรามิกนะครับ วันนี้เราจะมาดูขั้นตอนการผลิตเซรามิกนะครับว่ามันต้องผ่านอะไรบ้างจนกว่าจะมาเป็นสินค้าสำเร็จรูป การขึ้นรูปของเราเนี่ยเรามีการขึ้นรูปทั้งหมด4แบบหนึ่งในนั้นก็คือการปั้นแป้นหมุนครับวันนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ปั้นแป้นหมุนให้ดูอันนี้ก็จะเป็นที่ผมบอกว่าเป็นตัวแป้นหมุนที่ถ้าเราจะเริ่มปั้นเนี่ยเราก็ต้องมีเครื่องนี้มันดูง่ายนะแต่ถ้าลองทำจริงเนี่ยยากมากพอเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องไปปล่อยให้มันแห้งก่อนแห้งได้สักระดับหนึ่งเราถึงต้องเอามาแต่งดินเขาเรียกว่าแต่งดินดิบ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือการแต่งดินดิบอันนี้คือชิ้นงานที่แต่งเสร็จแล้วมันก็จะเรียบเงี้ยอันนี้คือก่อนเข้าเผารอบแรกมันต้องแต่งก่อน เสร็จจากอันนี้ก็คือเข้าเตาเผาบีทเราก็ต้องเอาดินดิบเนี่ยครับจัดวางในเตานี้ก่อนเพื่อที่เราจะเอาเข้าเผาอันนี้คือเตาเผาอันนี้เป็นเตาเผาเตาแก๊สครับใช้ LPG เผาถ้าเริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำเป็นเตาไฟฟ้าดีกว่าเพราะว่ามันไม่ต้องมาคอยดูปรับไฟอะไรเราก็คือเซตอัตโนมัติสมมุติถ้าเราเผาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นบิสกิตบิสกิตมันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้มันจะมีความแข็งขึ้นมานิดนึงและอันนี้คือมันจะพร้อมที่จะไปใส่สีใส่เคลือบขั้นตอนต่อไปก็ลงเทคนิคอันนี้ก็คือหนึ่งในเทคนิคครับอันนี้จะเป็นเทคนิคการชุบแล้วก็คือเอาบิสกิตที่เมื่อกี้เราเผาเสร็จรอบแรกเนี่ยเอามาชุบเพื่อใส่เคลือบนี่เขาจะเริ่มชุบทีละสีไปก่อนแล้วก็เตรียมอีกเคลือบหนึ่งแล้วก็ชุบรอบ2คราวนี้จะมีทั้งหมด3สีเราต้องใช้ทั้งหมด3เคลือบคือตอนนี้มันเป็นแค่น้ำเคลือบเราต้องไปเผาเพื่อให้มันหลอมเข้ากับเนื้อดินแล้วมันก็จะกลายออกมาเป็นเคลือบนี้ครับเบื้องต้นเนี่ยมันจะมีเคลือบตรงนี้ตรงก้นเนี่ยเราต้องเอามาแต่งเคลือบก่อนซึ่งเขาก็ต้องมาเช็ดเพื่อให้เคลือบเนี่ยหมดถ้าเราไม่เช็ดเคลือบออกเนี่ยเคลือบมันจะไปติดกับแผ่นเผาแล้วมันจะเสียทันทีครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งคือการเขียนสีลงไปขั้นตอนเขียนสีเนี่ยเป็นขั้นตอนที่เหมือนเพิ่มความหลากหลายดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครขั้นตอนนี้ทำให้เราดึงดูดลูกค้ามาหาเราได้มากที่สุดครับเสร็จแล้วเราต้องไปโหลดเข้าเตาเผาเคลือบอันนี้ก็จะเป็นของที่พร้อมโหลดเข้าเตานะครับอันนี้คือแต่งเคลือบเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาใส่ในชั้นรอโหลดนี่ก็คือจะเป็นเขากำลังโหลดของเพื่อที่จะเผาเคลือบนี่เราก็ต้องมาดูว่าเคลือบแต่ละอันเนี่ยมันควรจะต้องอยู่ในอุณหภูมิเผาขนาดไหนเพราะว่าเตาเผาแก๊สเนี่ยอุณหภูมิในเตามันจะไม่เท่ากันในแต่ละจุดคือคนเผาเนี่ยเขาต้องใช้ประสบการณ์อันนี้น่าจะเข้าเผาโหลดวันนี้เผาพรุ่งนี้ครับผมแล้วเผาพรุ่งนี้มันเผาใช้เวลาประมาณ14ชั่วโมงใช้เวลา3วัน หลังจากเผาออกมาเป็นชิ้นงานสำเร็จเนี่ยก็คือจะเป็นอย่างนี้ครับก็คือเคลือบเนี่ยมันจะหลอมตัวเข้ากับตัวดินเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือสามารถไปใส่น้ำเป็นแจกันอะไรเนี่ยน้ำจะไม่รั่วอันนี้ถ้าไปขายนี่น่าจะตกอยู่เป็นหลักพันครับต่อชิ้น ผู้ที่โดนผลกระทบช่วงนี้อยู่นะครับอย่าเพิ่งท้อแท้ผมว่าช่วงนี้เนี่ยก็ถือให้มันเป็นโอกาสของเราในการดูธุรกิจของเราใหม่ดูว่าเราควรจะทำยังไงเพื่อที่ภายภาคหน้าเนี่ยเราจะไปกับโลกในอนาคตได้พยายามเปลี่ยนวิกฤตเนี่ยครับให้มาเป็นโอกาสมองจุดต่างๆแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นเพื่อที่ว่าสถานการณ์เนี่ยเมื่อกลับมาเป็นปกติเนี่ยเราก็จะสามารถเดินหน้าได้ต่อไปแล้วก็ดีขึ้นครับ